เพเวะ เพเวะ พ้อทางพี้อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ เห็ดขมเด้อครับ เห็ดขมยูคาครับผม ไปต่อครับ ไปต่อ พี่น้อง ดอกนี้ครับ นี่เนี่ยครับ ตุ๊ต๊ะ พาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ในป่ายูคาครับวันนี้ สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆ นะครับผม อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนตกครับ ตกบ่แฮงหรอกครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเห็ดครับผม แดดบ่ออก พอแล้วครับ พอแล้ว พาพี่น้องมาหาเห็ดยูคาครับ นี่ดอกบานเถอะเหรอ อากาศเย็นสบายๆ ครับผม เข้าป่า เข้าป่ายูคาครับ พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดครับผม พ้อแล้วพี่น้อง พี่น้อง สามดอก หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวหาหมู่อีกก่อนครับผม เห็ดชนิดนี้ส่วนมากออกเป็นหมู่ครับ สามดอกครับผม ลองบานเลยครับ ดอกบานๆ นี่เอาไปย่างครับ ขมนิดๆ มากับป้ากับอาครับมื้อนี้ อยู่ในป่ายูคานำกันนี่แหละครับ แยกกันหา เอาไปย่างครับผม ดอกบานๆ นี่ครับ เห็ดขมเด้อครับ เห็ดขมยูคาครับผม ไปต่อครับ ไปต่อ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง คือดอกบานๆ เลยครับ หนึ่งดอก สองดอก เห็นไหมครับผม ยาวมาพี้ครับ เกือบย่างเหยียบเลยเด้อนี่ พี้ครับ สาม สี่ ห้า ห้าดอกครับผม โอเคครับ ขอเก็บกันครับ มันต้องมีหมู่แถวๆ นี้แหละ ห้าดอกครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับผม ดีดีขนาดเด้อ เพเวะ เพเวะ พ้อทางพี้อีกดอกหนึ่งครับผม สีนี่กลมกลืนกับใบยูคาขนาดครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับผม กำลังบานครับดอกนี่ นี่ครับ สีกับสีใบยูคานี่อันเดียวกันเลยครับผม คันบ่ขึ้นมาจากดินจักหน่อยนี่ แล้วโลด ตัดขาออกจักหน่อยครับ นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง บานตะไทย บานอย่างแรง พี่น้อง ดอกนี้ครับ นี่เนี่ยครับ
บ่ได้เพิ่มเติมหลายบ่
เบิด เบิดเบิ่งหาแล้วครับ พี่น้อง คุณผู้ป้าเพิ่นผู้หมานเห็ด
ผู้หมานดอกกันนะ
นี่ครับของป้าเพิ่น ผู้ได้แกงสองแกงอยู่ครับ
แล้วแกงสอง
ใส่ใบบักขามไปหลาย <laughs> นี่ของอาเขียนครับผม
มีดอกว่า มีถุงมือ
ฮะ อันนี้สิดอกงามครับ ดอกตุ่ม
อ๋อ นี่ก็ดอกงาม
ดอกตุ่ม นี่ครับ ดอกตุ่ม เออ นี่ครับ มีแต่ดอกตุ่ม ของผู้ขา ทั้งพี่เน้นแต่ดอกบาน <laughs> นี่ครับผม เอาไปย่าง แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดแจ่วส้มๆ เปรี้ยวๆ ครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ เบิดเบิ่งหาแล้วครับพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ย่างจนจำร่องได้แล้ว ร่องยูคาจำได้เบิดแล้ว